สวัสดีครับ ผมอาชีนะครับ พบกับผมในช่อง ChiTon พาซน Channel นะครับ วันนี้เราจะมาสอนมายากลไพ่ง่ายๆ EP ที่ 4 แล้วนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ ไปกันเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการเล่นก่อนนะครับ เริ่มแรกเดี๋ยวให้ผู้ชมสกรีดไพ่สับไพ่ก็ได้เลยครับ โอเคครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะแจกออกมาเป็น3กองเท่าๆกันนะครับ โอเคครับ คราวนี้เดี๋ยวให้ผู้ชมเลือกไพ่กองไหนก็ได้มา1กองนะครับ สมมติว่าเป็นกองนี้นะครับ แล้วก็ให้ผู้ชมจำไพ่1ใบนะครับ วันนี้ผมไม่มีผู้ชมนะครับ ใบนี้เป็น4ข้าวหลามนะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะ นี่ครับ จะแจกไพ่เป็น3กองนะครับ โอเคครับ โอเคครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะ เดาไพ่ของผู้ชมนะครับ อยู่กองนี้ไหมครับ ไม่มีใช่ไหมครับ คราวนี้เอากองนี้ครับ เห็นไหมครับ มีใช่ไหมครับ งั้นคราวนี้ เราจะ ทำอย่างนี้ครับ โอเคครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะทำอีก2ทีนะครับ โอเคครับ โอเคครับ อีกทีนะครับ นี่ครับ คราวนี้ไม่มีครับ อันนี้ไม่มีใช่ไหมครับ เอากองหนึ่งนะครับ ไม่มีครับ น่าจะเป็นกองนี้นะครับ นี่ครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะ โอเคครับ ครั้งสุดท้ายนะครับ โอเคครับ เอา ตรงนี้แล้วกันครับ ครับ ไม่มีครับ เอาก่อนแล้วกันครับ โอเคมีครับ คราวนี้งั้น โอเคครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะหาไพ่คนดูแบบเป็นเครื่องบินนะครับ หาไพ่แบบเครื่องบินนะครับ ผมจะทำอย่างนี้ครับ นะครับ จะทำอย่างนี้ครับ นี่ครับ ผมจะทำอย่างนี้4ลำนะครับ เป็นเครื่องบิน4ลำนะครับ โอเคครับ โอเคครับ คราวนี้เดี๋ยวกองนี้ที่เหลือผมเอาออกไปเลยครับ โอเคครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะใช้หลักการอย่างนี้ครับ เป็นให้ผู้ชมแตะไพ่2กอง ถ้าสมมติเขาแตะกองนี้ก็เอากองนี้ออกไปเลยครับ ครับ เอาออกไปเลย ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามีไพ่ที่คนดูเลือกอยู่ไหมครับ สมมติเขาแตะกองนี้ก็เอากองนี้ออกไปเลยครับ โอเคครับ คราวนี้เหลือ4ใบแล้ว โอเคครับ คราวนี้ถ้าสมมุติเขาแตะอันนี้ก็เอาอันนี้ออกไปเลยครับ เหลือ2ใบแล้วครับ คราวนี้ถ้าสมมุติเขาแตะอันนี้งั้นเอาอันนี้ออกครับ ก็จะเหลือใบอย่างนี้ครับ นั่นก็คือใบที่ผู้ชมเลือกนะครับ ก็คือ4ข้าวหลามตัดนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปชมวิธีการสอนกันเลยว่าทำยังไงนะครับ ไปกันเลย เริ่มแรกเรากลนี้ไม่มีการเซตไพ่นะครับ ก็คือให้ผู้ชมกรีดไพ่สับไพ่ได้เลยครับ แล้วคราวนี้นะครับ เราก็จะทำแจกไพ่เป็น3กองนะครับ กองละ9ใบนะครับ 3กองกองละ9ใบก็คือแจก29ใบนะครับ เอ้ย27ใบนะครับ วิธีที่ผมทำก็คือแจกทีละ3ใบนะครับ นี่ครับ3ใบ3ใบ วิธีทำอย่างนี้นะครับ ทำให้มันเร็วแล้วก็ทำให้ผู้ชมคิดว่าเราสุ่มจริงๆนะครับ แต่จริงๆเรานับอยู่นะครับ ก็คือเราทำอ่ะ ถ้าสมมุติเราทำทีละ3ใช่ไหมครับ เราแจกลงไปทั้งหมดทีละ3แล้วก็แจก3 3 9 ก็คือเราแจก3ครั้ง ถ้าเราทำทีละ3นะครับ ทำ3กองนะครับ ก็คือกองละ9ใบนะครับ นี่ครับ 3 6 9 ก็3 6 9 โอเคครับ คราวนี้ไพ่ที่เหลือก็เราก็ไม่ใช้แล้วนะครับ โอเคครับ คราวนี้เราก็จะให้บอกผู้ชมว่าให้เลือกไพ่มา1ใบให้เลือกไพ่ให้จิ้มกองมา1กอง ถ้าสมมติเขาจิ้มแบบนี้ก็บอกว่าให้ดูแล้วจำไพ่ที่อยากเลือกไว้ เอาแจ็คดอกจิกนี่ละกันครับ ครับเอาแจ็คดอกจิกนะครับ คราวนี้เราก็เอาคราวนี้ก็ให้ผู้ชมจะทับกองไหนเอากองไหนก็ได้ครับ เสร็จแล้วทีนี้เราก็แจกไพ่เป็น3กองนะครับ โอเคครับ พอเราแจกไพ่เป็น3กองเสร็จแล้วก็ เราก็ ให้ ผู้ชมเลยเราก็จะ บอกว่าเดี๋ยวเราจะ สุ่มกองมา1กองแล้วก็ให้ผู้ชมดูว่ามีไพ่ที่ผู้ชมเลือกไหมนะครับ ก็คือเมื่อกี้เราเลือกแจ็คดอกจิกไปใช่ไหมครับ กองนี้ไม่มีครับโอเคครับคราวนี้เราก็ กองนี้ครับ ไม่มีครับแสดงว่ามันอยู่กองนี้ใช่ไหมครับ อยู่กองนี้ใช่ไหมครับ นี่ครับ โอเคครับ คราวนี้จำไว้นะครับว่าก็คือถ้า กองไหนที่ผู้ชมบอกว่าอยู่กองนั้นอะเราก็เอาไปทับบนสุดตลอดนะครับก็คือเราก็ทับอย่างนี้ก็ได้ครับ โอเคครับ คราวนี้นะครับเราก็จะทำเหมือนกันครับทำอีก2ครั้งก็คือทำ3ครั้งครับ นี่ครับ พอ เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ เอาไปเอากองนี้ ไม่มีครับคราวนี้กองนี้กันครับ อันนี้คือเราเดาล้วนๆเลยนะครับ นี่ครับมีครับแล้วก็ วนจุด โอเครอบสุดท้าย โอเคครับคราวนี้เราก็จะเลือกไพ่มาเราก็หากองมา1กอง เอากองนี้ใช่ไหมครับเอากองนี้ค่ะ ไม่มีใช่ไหมครับเอาอีกกองหนึ่งเอากองนี้กันครับ เอ๊ะ ไม่มีครับ แสดงว่าอยู่กองนี้ครับ นะครับแจ็คดอกจิกอยู่กองนี้ครับ โอเคครับคราวนี้ก็ทับด้านบนครับ ก็อาจจะทับอย่างนี้อีกทีก็ได้ครับ โอเคครับ พอเราทับเสร็จถ้าเราทำถูกนะครับ เราไพ่ที่คนดูเลือกจะไปอยู่ใบที่7นะครับนี่ครับ1 2 3 4 5 6นี่ครับใบที่7นี่ครับจะเป็นแจ็คดอกจิกนะครับถ้าทำถูกนะครับ เสร็จแล้วทีนี้เราก็ เราไม่ต้องมานับดูเลยนะครับก็คือมันอยู่ใบที่7ใช่ไหมครับเราก็ต้องนับหล่อนแรกๆนะครับก็คือ present แบบเครื่องบินใช่ไหมครับแล้วก็วางอย่างนี้ครับอย่างนี้ใช่ไหมครับ1เรานับไปด้วยนะครับ2 3 4 4ใบ แล้วก็อันนี้ก็5 6ขั้นตอนนี้อย่าเผลอลืมนับนะครับถ้าลืมนับก็คือผิดเลยนะครับ7 8 9 10 11อันนี้ก็เราไม่ต้องนับแล้วก็ได้ครับ โอเคครับพอเราทำเสร็จแล้วก็เราก็เอากองนี้ออกไปเลยครับเสร็จแล้วทีนี้นะครับ เรา ที่ผมทำให้มันเป็นเหลือใบสุดท้ายเป็นไพ่ที่คุณรู้เรื่องคือตรงใบนี้นะครับก็คือ เราจะใช้วิธีการทำยังไงให้กองนี้อยู่เสมอนะครับก็คือถ้าสมมุติเขาแตะกองนี้เราก็เอากองนี้ออก2กองนี้ออกถ้าเขาแตะ2กองนี้เราก็เอา2กองนี้ออกก็คือบังคับให้กองนี้อยู่เสมอครับถ้าสมมติเขาแตะกอง2กองนี้ก็เอากอง2กองนี้ออกเลยครับ เวลาเราพูดนะครับเราจะพูดว่า รบกวนแตะไพ่มา1ใบครับเราจะไม่พูดว่า ให้แตะไพ่ออกมา1ให้แตะไพ่ออกนะครับเราจะไม่พูดคำว่าแตะไพ่ออกนะครับ คราวนี้เหลือ แตะ1กองสมมติเขาแตะกองนี้ก็เอากองนี้ออกครับ คราวนี้เหลือ4ใบเราก็จำตำแหน่งไว้นะครับนี่ครับตัวกลางเราก็อาจจะเอาไว้ริมนะครับ ถ้าสมมติเขาแตะ2กองนี้ก็เอากอง2กอง2ใบนี้ออกเลยครับถ้าเหลือ2ใบนี้นะครับถ้าสมมติเขาแตะใบนี้ก็เอาใบนี้ออกแล้วก็ บอกเลยครับ จากไพ่จำนวนหนึ่งอะ ที่ ทำมาให้มันคละๆกันแล้วก็ทำเป็นแบบเครื่องบิน แล้วมันก็จะเป็นใบนี้ก็คือใบที่ผู้ชมเลือกแล้วก็เปิดออกมาเป็นแจ็คดอกจิก นี่นะครับก็เป็นกลที่ ง่ายๆอีกกลหนึ่งนะครับ ข้อควรระวังของกลชุดนี้ก็คืออย่าลืมนับตอนที่เป็นเครื่องบินอย่างนี้ครับ นี่ครับ 4 5 6 7 เราอาจจะจำแบบเราทำตลอดก็คือ เครื่องบินที่2เครื่องบินที่2เครื่องบินที่2อยู่หัวลำอะไรอย่างนี้ครับ ก็มีแค่นี้นะคะสำหรับข้อควรระวังของกลชุดนี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปนะครับ บ๊ายบาย ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ